ม้า อรนภาเสียใจหลังออกจากวงการเจ็บปวดถูกบูลลี่มีคนเรียกลุงค่ะชีวิตหลังจากไม่ได้ทำรายการม้า อรนภาเผยโดนบูลลี่จนแทบหมดกำลังใจม้า อรนภาออกมาเปิดเผยชีวิตในช่วงนี้หลังจากถูกปลดออกจากรายการโดยได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการถามสุดซอยวีคเอนทางช่องเนชั่นที่ดำเนินรายการด้วยพิธีกรอย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ก่อนหน้านี้ทางด้านของม้า อรนภากฤษฎีต้องเจอกับดราม่าเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องต่างๆด้วยคำพูดที่ตรงไปตรงมามากเกินไปทำให้เกิดปัญหาเรื่องทัวร์ลงบนโลกโซเชียลค่ะทั้งในของตัวเองและของช่องที่ทำรายการอยู่ด้วยจนกระทั่งกลายเป็นสาเหตุทำให้ม้า อรนภาถูกปลดออกจากผังรายการค่ะซึ่งทางรายการถามสุดซอยวีคเอนได้มีการสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกในช่วงเวลานั้นม้า อรนภาก็ตอบกลับว่ารู้สึกเสียใจเพราะเป็นคนที่มักจะต้องทำงานในทุกๆวันมาโดยตลอดไม่เคยหยุดนิ่งได้เจอเพื่อนได้เดินแบบได้เล่นละครและอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นพร้อมทั้งเผยว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้เล่นโซเชียลใดๆเลยหันเข้าปฏิบัติธรรมเพื่อทำให้จิตใจนั้นมีความสงบและเข้าใจต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ยอมรับว่าการโดนบูลลี่ด้วยคำพูดแบบคำหยาบคายการใช้เพศสภาพมาพูดล้อเล่นรวมไปถึงการใช้คำพูดต่างๆของคนในโซเชียลมันทำร้ายจิตใจพอสมควรพร้อมทั้งยกตัวอย่างว่าก่อนหน้านี้เคยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเล่นสงกรานต์บนรถกระบะแต่ใช้คำที่ค่อนข้างตรงและแรงเกินไปจึงทำให้โดนทัวร์ลงในโซเชียลของตัวเองมานานกว่า 4 วันแม้ไปเที่ยวที่โปรตุเกสและตุรกีก็ยังคงโดนทัวร์ลงด้วยเช่นกันยอมรับว่าเป็นคนที่ใช้คำพูดตรงและแรงเกินไปจึงอาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกไม่พอใจนั่นเองส่วนการโดนบูลลี่และเรียกว่าลุงพรชัยถือเป็นการด่าที่ไม่เหมาะสมและเป็นการถูกบูลลี่อย่างรุนแรงแม้จะไม่ได้โดนตบหรือว่าโดนทำร้ายร่างกายแต่มองว่าคนที่เรียกร้องสิทธิมนุษยชนบางคนกลับเป็นคนทำซะเองทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยพูดถึงเรื่องส่วนตัวของใครเลยยอมรับว่าในช่วงแรกรู้สึกช็อกและตกใจมากแต่ยอมรับว่าโลกนั้นมันเปลี่ยนไปยุคที่ตัวเองเคยอยู่มีผู้ใหญ่คอยสั่งสอนและมักจะห้ามปรามในเรื่องต่างๆจึงทำให้เด็กๆรู้สึกไม่กล้าพูดแต่ยุคนี้พ่อแม่ปล่อยอิสระให้ลูกได้แสดงออกอย่างเต็มที่แต่อยากจะขอเตือนให้คนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องสิทธิส่วนบุคคลสิทธิมนุษยชนอย่างถูกต้องและเหมาะสมไม่ควรก้าวล่วงความคิดเห็นหรือความรู้สึกของคนอื่นนอกจากนี้ยังยอมรับว่าในช่วง2 เดือนที่ต้องหยุดงานนั้นถือว่าชีวิตลงดิ่งอย่างสุดเลยรู้สึกเครียดพอสมควรแต่ยังโชคดีที่คุณแม่คอยให้กำลังใจที่ผ่านมาได้มีการไปช่วยคุณยายทำห่อหมกขายพร้อมกับเป็นการเปิดเพจเพื่อขายห่อหมกให้คุณยายโดยเฉพาะยอมรับว่าช่วงที่เปิดเพจขายห่อหมกให้คุณยายและคุณแม่นั้นก็โดนทัวร์ลงไปที่เพจอีกแต่กลับกลายเป็นคนที่เข้ามาสนับสนุนมากขึ้นเพราะคิดว่าน่าจะเห็นใจตัวเองจากเรื่องที่เกิดขึ้นและคิดว่าการที่ทัวร์ไปลงเพจขายห่อหมก และการโทรศัพท์คุกคามไปที่บ้านคุณยาย น่าจะเป็นเพราะสาเหตุจากตัวเองในช่วงเวลานี้ยอมรับว่าไม่น่าตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น รู้สึกเหนื่อยและเข้าใจว่าทำไปก็คงไม่มีประโยชน์ จึงหันมาปฏิบัติธรรมอย่างเป็นเรื่องเป็นราว และคิดว่าต่อจากนี้คงจะวางมือจากหลายๆ เรื่อง และเกษียณอายุตัวเอง พร้อมหันกลับมาทำเรื่องที่ถนัดอย่างเช่น เครื่องสำอาง และสกินแคร์ โดยจะขายเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ทั้งนี้ยังเผยในเรื่องความรักว่าตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าอายุมากจนถึงปูนนี้แล้ว คิดว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ถ้าได้กลับมาทำงานและลงภาพภายในโซเชียลส่วนตัวทาง IG และ Facebook ยอมรับว่ารู้สึกกลัวแต่เพื่อนและผู้คนรอบข้างต่างก็บอกว่าให้ใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องสนใจ จากนั้นจึงลองลงรูปดู ซึ่งปรากฏว่าเรื่องก่อนหน้าที่มีการบูลลี่และเข้ามาด่าทอมีน้อยลงจนแทบไม่มีเลยจึงคิดว่าถ้าได้กลับมาทำงานอีกครั้ง แบบจริงแล้วจะต้องโดนบูลลี่อีกก็คงไม่รู้สึกอะไร และจะไม่โต้ตอบโดยเด็ดขาด พร้อมทิ้งท้ายฝากให้แฟนๆได้ติดตามผลงานกับสินค้าที่กำลังออกขาย พร้อมฝากบอกถึงคนที่บูลลี่ตนเองว่าทำอะไรควรมีขอบเขตและรู้จักความเป็นมนุษยชนบ้างนั่นเองค่ะ